สบายดีสวัสดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอกเซาลาวสวรรค์เนาะมื่อไหร่ครับกําลังข้าเงาคที่เก้าเดียวสิมารีวิวเข้าแคมบ้านก็จาว่างามสําใดเนาะในช่วงอยู่เอาไปถ่าย้เบิ่งเฮิ่งเลยเข้าก็จะเทีวแคมบ้านแต่ก็จะดําแห่งน้ําพงด้วยพี่น้องบ่ายนี้เฮาสิมาถ่ายเบิ่งเนาะบรรยากาศยามเช้าๆเข้าสิงามบรรยากาศดีสําใดมื้อนี้เนาะตอนนี้เฮากําลังขาน้องแพวอยู่กับน้องแพ้เมื้อไหร่ฮะเมื่อล่าไปพักผ่อนเพื่อนเนาะ ไปซื้อขนมอยู่พี่น้องให้เงินผมไปซื้อขนมอันนี้เราก็อยู่ที่แคมป์บ้านสังเกตเห็นเ่อนเขาบอมืีเก็มืดคึมคือเก้าในพี่น้องมืดคึมแล้วก็มีล้มหน่อยๆน้องแพลวท่านมาอยู่เขาเดออตอนนี้น้องแพลวก็ไปซื้อขนมมาเรียบร้อยแล้วซื้อกระแลมกระเลมก็คือไอติมาะไร กินขนมเป็นน้ำทางกินกระเล็บไปพร้อมนี่นี่เป็นถงเขาเขาเขามีตะพวงยังไงออกพวงเป็นตะพวงใหญ่หน้าแคบบ้านเขาสิงามเนาะโอ้ยหมดดินดินครบเออเยอะนี่เหมือนพวงมีตะพวงยังยาวพวงเป็นคืบเป็นคืบบ้บานข่อยส่วนใหญ่เพิ่นหม,มักใส่เขา่าชามเดือนเนาะพี่น้องคัดเข่าเตี้ยขาวเข่าสูงสูงแหงแ้งเนาะ เพราะว่าถ oh wow, ้าที o, ่ใส่เขางั้นเขายังไงมันนา่นในเกี่ยวนา่นในเกี่ยวอะไรอีกอย่างกัฝนมันฉีบิดก่อนแล้วมันโมเป็นแบบนี้มันโมแม่นหน้าถงมันโมแม่นหน้าทามมันเลยแล้วแถวหางแดงบุรีมาเข้าแถวนีนก้มกับหางแดงมันละก็สีดชุกแล้วเดี๋ยวขำหอย่างไปอีกแล้ก็สี ให้เบิ่งอีนาถงไปไปต่อไปเขาเจ้ายอดหวังละลออานเนาะต้นเขาจะต้องงามนน่แล้อเปล่าต้องห่วงใหญ่ๆตรงไน,นเป็นโงนหลังเป็นโงนๆขอเผนได้ปลาอยู่นะแต่กขึ้นจีบวไลเป็นด,ดอกพิ่นกระเห็ดชมปลา ไว้หายกินวังนี่บ่กบ่ท่านออกวังนี่ย่างก่อนวังแพวแชบบอกระแรมโอ้ยกินเป็นพี่น้องกินเก่งขนาดเลยสามชิบกาบาทมือบดเดขาเฮียนไปตูกไปตู้ตัวเดียว ขีตาชมเสือลินแต่ขีตาเต็มอยู่อันนี้นะผังหัวยางเนาะยากาศวันนี้นะบ่ฮ้อนบ่แรดคึ้มแต่มาขึ้นคนลิ้นเมื่อคื้นแต่ก็บ,บรรยาแห้งเกินไปแต่ก็ลิ้นลิ้น ไม่ใส่โเย็นแข่าโบเข่าง,ง่ายเสาวน้อยเสือแดงหัวจันทร์ก็เข่าเฮียนแล้วมาในวันอาทิดย์มัน,นออกน้ำได้มันได้เข่ากำลังออกเออแถวหน้าแดงกุ้งแรกเถวะนะเรือ,อยไปแถวนี้ได้เนี่ เาอันนี้น่าจะเป็นเข,ข่า้า่เข่าถ่าดออกคำหรือเขาออยางนี่แหละเถอะนั่นก็เข่าเมาเข่าเมาพี่นนองอันนี้กระชีหัดทางลงห้วยยางเลยรถจักษ์มาได้อยู่แล้ว ค่อยหมักใส่สุดปันไดน้องแพรนี่ส่วนใหญ่จะเป็นส่งส่งก็เสือน่าจะแย่บุญเถอะนะน้ำดีกว่าทางกับเป้เทวแล้วแถว้นคระวน้ำโะน้ำทำทางหลดไทยไปมหนา บ้านพังหมแลวน้่งไล่บ่ไลยอยู่แล้วนี่มีตะกรเอใหม่หมดหลายแท่งนะบางคนเผิ่เห็ดนไม่ทุ่งจะขอเิื่เห็ดด้วย่อบคอยหมักก็ได้น้ำไม่ทุ่งเออนี่เด่นผอดมันไปก็จะคือลุยได้นะ รถเขาคือแน่นอนแท้ที่ไปทางกลางพี่ฮะเออไปพ่นนนนต้องพลาดเด้อเออนอนนนนนแหละนำผัดลุยๆแต่นำบลาลายเนาะกว่ามันตกแหงมันลินนำหัวยงาง บ้านหอยยางนี่ก็ซส้อมาจากห่วยนี่แหละห่วยนั้นมีต้นยางหลายเลิกแพ้วงนี้พูดปลาข่ามพูนเลิกวงนี้าทางนี้ฮะเละิล<ะ>กเลิกให,ห,ห,ห้ยืนให้ยืนยนะครับบอ,อก,กะกะมันเลิกแล้วจากหอยข่ามพี่ปลาข่ามพี่นนี่ก็เลิกคือกานมาุดมาหน้าให้ เล็กประจัดมันมีคุ้มไปจักแน่ีนน่ิโอเคเรอระลุยน้ำเอกันพี่น้องน้ำห่วยบ้านคอยหนยบอมเมนเซได้ห่วย,วยคันมีเซนี่มันสิอุดมสมบูรณ์ไหลมันจะมีป่าเนะป่าไหล แต่นี้มิตจะห่วยน้ำแรงกับน้ำแหง้งภายน้ำล่นอาชียูท่ทั้งงแมนเด็ดก็จะแน่แน่แต่ว่าเนี่ยเย้าซีรีวิวเข่าให้เบิ่งถงาทางหนาเขาเนี่ยเนาะว่าสีงามสำไร้แล้วตั้งแต่่นหยดมานี่ออกระวบอ แถวบ้านเคืนบ่ค่อยใส่ดอกเข่างันพ้นยี้ผู้ที่นอนห่วนมื่อคืนนี่ว่าราถไทยแก่ข่าวจะไปได้บ่แถวไปไหนเนาะแถวไก่แถวอะไรฮันเวิร์กอะไรเพ่อะไร ก่อนใ,ใส่ว่ารถไทยผ่านแถวนี้หมู่บ้านนิ่นมึ้นพอดพี่เหมือนบอกลงไปกระถ่มหัวเลย เติบได้สวยสีหอดหนาบางคนนมือคือปั่นรถที่ปั่นมาได้ดอกพี่น้องมันโมเมนต์หินแบบนีเนาะมันเป็นกดินทรายลายทั้งหนาบ้านเองก้ดินทรายเวลาปั่นรถถีบไปมันจูบตีรถถีบเขาด้วยจักรยานเขาเลยสิบุปไปเลยเคยปั่นไปไรกับน้องแพลวสุกรถถีบสุกรถอันจักรยานสุดทางแล้วแพลวอันนี้เป็นหน้าสนุย ขขายอดค่ะออกบ่หรอได้งามขนาดงามนะเหรออยากไปเบิ่งบ่น้องแพ้ของเราอยากไปเบิ่งเข่านาเฮาจะเป็นแบบเข่านาเขาคืองามแท้ขนาด ย่างคือเต่าอย่าง,ย,าง,ย,างย่างใส่เกียให้เบิรงกไหนตุ๊ดจ้ะใส่เกียค่ะใส่เกียมาค่ะเพล่สัตวต์ตรวจไปโลดบรรยากาศดีหมอเียนนคือ มันนี่ภาชมวิวธรรมชาติวิวถงหอยงหน้าโดยเฉพาะเลยเด้อพี่น้องลงเขาสนอ่ยมีแต่วงใหญ่เป็นโงนโอ้ใส่เกียร์เลยยังทันแล้วปวดอยู่เลื่อนกับปลี่ยนมืดเมื่อน้องแพ้ว ไปไหมคุปปุ้ยไหมฮะรู้สึกเหมืหนอนอะเข่าเท่นุย้ยน้ำถั่วมป่าที่แพลวเข่าไปได้น้ำล้นหัวยางขึ้นมาท่วมป่า มันลุกมันก็ท่วมจีโป่มจีหล่อช้ำจิจขึ้นน,ะนั่นต้นไม้ต้องไปคุดไปหางงมอาไปหาจับเไปกบใหม่ก็ต้นไม้ป่าบ้านเฮาวมันบ่เอยเป็นป่าดินกระโดดเยอะเขากะชำนานเหรอเขากะลื้อเขากะมันอะไรเคยชินนะพี่น้อง มืเป็นตะยานอะไรถไปบัดนอื่นเป็นตะยา่านนี่คำพีนี่ให้มือเป็นตะยานมันค้นที่ยันยานไหไรทีย่านชุดพีก่ก็ย,าย,าย,าย,กยา่ยา,ยา,ยานแถวี่ยน้กานยืนอคแล้วสไอ้กี่แถวนี่มัน,มนหก,หกหนว่าแถวแถวนี่ตัวป้า หวัองไรอ้อยที่ค่อยอย่างผ่านเป็นเดินฮะไรอ้อย่องมันแปลนอากาศมันถกที่หลอกลูกๆุเดี๋ยวนี่ยดอกมันมีขีลยเห็บดอกไม้ก็จกดอกก็เนา นี่ให้น้องแพลวเป็นนางเอกให้มันตอนนี้กำลัง10ปีย4่สิบี่มหานกับสาวแล้วน้องแพลวแพลวแพลวลูงแม่เข่าไนนี่นะแพลวยอดน้ำลังมะลีรอได้นี่นะงามมะลีเนาะเป,เปี่ยงเนาะหน้าเผนดันใหม่ดันใหม่เนาะ อนะไรกับลุงพี่งามไปเลยเขาเขาเปี่ยงอะไรยังไงไอ้นี่มันได้เต้าช้ำชิดชอบป่ะจ้ะพรต้นมากระทันเลยเด็กกินได้ไมหมขนมนี anyway. ่เพียวตอนนี้ก็ได้เวลาแก่ขนมเลย แขวแกหลดนังาวาะบ้างชิมเลยปนั่งแคบหอแคบอยู่มาเด้อพี่น้องกินขนมหาล้อยก่อนหาล้อยแม่แต่กระสุนพนะันหนึ่งเดี๋ยวนี้ขึ้นมาสองพันเลยไหมสามบาทสี่บาท ข่าล่มมันชูงเกินบ้านคอยลุยน้ำน้องจักรลองที่แหลกแต่บริมีมีแบบอะน้ำใหญ่ให้ลุยดอกแช่บัวแพรวแช่บัวขนมแบ่งกันกินไปชองคน ด้านใหม่กันผลหน่าจะเห็ดกว่าและไล่รยังไงมันใมีไงตัวมันใหญ่ปะย่างกินรสยุ้องอันหนึ่งถ้าไม่เที่ยวไปแบบ มือหนะ้ากับบริษตั้งใจหย,าจายนะ Nh ่างไปว่าลีรอด้วพี่น้องหย่างไปยุดไปลมชมวิวเ<อ>บื้องทางเพนี่แก่เข่าบริสนะุทธิแล้วพี่นี่ยันไดปไปไกลยุ่มันโยดพี่น้องแถวนามสอกตะเก่าบแถวนี่ฮะเที่ยวได้สบายรถไทย<อ>นำ้ำไม่ไปใส่นะฉันหนยิบล้อวงใหไ่แมน อยู่ในบ้านาค่ะเขียดหลายห,ายห้องเซลลเวลากลางคืนฝนตกเขียดจะนาเนอะห้องเซลลแต่บุ๊มมีไฟจับกินได้พผลมันอยู่ในกลางบ้านมันหกมันหาไม่เห็น พี่น้องสำหรับลิปนี้ิก็ะที่ขอจบคกิปเอาไวส้สำนีกก่อนเนาะหมักไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้หรือว่ากดสั่นกระดิ่งเพื่อสิบ่าพลาดคลิปใหม่ๆจาก่องของเฮาเนาะพี่น้องพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับลิปนี้ก็สบายดีสวัสดี